คือคาเฟ่ที่เนี่ยค่ะ มันจะไม่ใช่ที่ดินของเขาเอง เขาเช่าที่ของที่ตรงเนี้ย
อืม
เพื่อทำร้านคาเฟ่
ครับ
ร้านนี้ขึ้นมา แล้วเผอิญว่ากั้งอ่ะได้มีโอกาสไปเจอเจ้าของที่ แล้วได้คุยกับเขา คราวนี้แกก็เล่าว่าก่อนหน้านี้คาเฟ่เนี้ยค่ะ เมื่อก่อนอ่ะ พื้นที่บริเวณที่เปิดคาเฟ่ปัจจุบันเป็น พื้นที่ที่ให้เช่าขายอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นร้านซุ้มน้ำเล็กๆอะค่ะ
ครับ
แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีเขาจะตั้งศาลพระภูมิตรงหัวมุม ซึ่งเป็นทางเลี้ยวเข้าคาเฟ่ปัจจุบัน
อืม
เอาเป็นว่าเอางี้ก่อน หนูถามพี่ว่าพี่เลี้ยงกุมารไหมคะ
อืม
อ่ะ แกก็บอกว่าถ้าที่ร้านเนี้ยไม่มีค่ะ แต่ที่บ้านพี่ยังมีเฮ้ยเดี๋ยวกั้งพี่จำได้ละ ตายละร้านฉันมีผีจริงๆเหรอเนี่ย แต่ก่อนที่กั้งจะมาทำงานอ่ะ มันมีน้องผู้หญิงคนนึง
ครับ
มันมาเช้า มันเข้ากะเช้าเนี่ยแหละ ตี 5แล้วมันมาเล่าพี่ฟังว่ามันเห็นผีในห้องสต็อก ช่วงกลางคืนนะคะจะฝันแปลกๆซ้ำๆ
อืม
คือแรกเลย จะมีคุณป้าวัยกลางคน มาสั่ง ขอคาปูชิโน่หน่อยสิ ช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ เหมือนหางตาเห็นแวบๆว่า เป็นผู้ชายสวมชฎา มีเขี้ยวงงๆแล้วตัวเขียวๆ
อืม ครับ
คือจะยืนอยู่บริเวณชั้นวางของ ทีนี้ช่วงที่ไขประตูเข้าไปอ่ะ ตามันเห็นว่ามันมีผู้หญิงสองคนอยู่ในร้าน
ครับ
ซึ่งผู้หญิงคนนึงอะค่ะ ลากเก้าอี้ที่อยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ไปยืน
เออเออ
แล้วก็ขึ้นเอามือเอื้อมไปหยิบของที่เป็นโปรโมชั่นที่จะแจกในวันนั้นน่ะสองคนนะคะหันหน้ามายิ้มให้
เออ
พร้อมหัวเราะแบบคิกคักคิกคักแบบเหมือนสนุกมากอะแบบ <laughs> อะไรเงี้ย
อุ๊ย
แล้วความรู้สึกเราคือแบบ มันขนหัวลุก ทั้งตัวเลยนะ เพราะว่า มันจากหัวเราะคิกคักคิกคักมันยิ้มกว้างขึ้น แล้วมันค่อยๆหายไปอะจากอีบริเวณหน้าเคาน์เตอร์
ครับ
โดนแล้วความรู้สึกเราคือเราเอาละโดนละ ผ่านมาได้สักพักหลังจากตั้งประมาณได้อาทิตย์สองอาทิตย์ละ มันเหลือบไปเห็นนะคะช่วงโพลเพละ เห็นบางอย่างที่อยู่ในรูปของปู่ เวสสุวรรณนะคะ
เออ
แต่ไม่ใช่ปู่เวสสุวรรณ
อ้าว